สวัสดีครับผมตรง Channel คือพี่น้องวันนี้มาคำๆครับ มี อนาคตพ่อพันธุ์ควายหล่อ กระดูกใหญ่ๆเขาใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆนะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับผม ควายตัวนี้นะครับเป็นลูกชายของเจ้าไม้นะครับ เป็นลูกชายของเจ้าไม้นะครับ อายุ1 ปีนะครับ สูง130บวกนิดๆนะครับ ผมเอาเดินเลยครับ130บวกนะครับ ปีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อลูกเจ้าไม้เด้อพี่น้องเบิ่งเอาพุ่น วิลำบักยางยาวเลยครับ พุ่นนะ เบิ่งเพิ่นยืนพุ่นนะ เบิ่งแข้งขาเบิ่งเพิ่น กำไรขาครบสี่ขางเลยพี่น้องเด้อเบิ่ง ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวกำไรขาดสี่ขางนะครับ เบิ่ง โอ้ยตาแต้มบักไง กะโหลกกระบาลบักไงนะครับโอ้ยขามาถึงเอาก้มหัวลงเบิ่งกระดานเขานะครับเบิ่งกระดานเขายังกลมๆยังหนาๆนะครับ เอายกเลยยกเลยครับคุณ ทรงมาดเสียนะครับ คุณ ขาบักไงพี่น้องเอ้ยอายุ1 ปี นี่ครับเอกสารใบหลอดครบนะครับผม เกิดจากแม่145เลยพี่น้องเด้อแม่145นะครับ ราคานะครับยางเลยครับยางออมเลย ราคา ผมเปิดอยู่ที่39,000เด้อพี่น้องเด้อ39,000สำหรับพันธุกรรมที่ชัดเจนในที่นะครับเนาะ กระดูกโครงสร้างงามใหญ่ ไข่เทียงนะครับกกหางใหญ่ลำยาวนะครับ เนี่ยเอาเดินมาจอดเดินมาหยุดทางไหนคือก็ โอเคครับโอ้ยขา ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับเห็ดพ่อพันธุ์ได้เด้39,000เด้อพี่น้องเด้อควายอยู่บ้านสว่างตำบลไหเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทร 088-537-4557 นะครับเด้อโทรมาสอบถามได้นะครับเนาะเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับผม